สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC Insight กับเกษมสันต์ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องนายชินโซ อาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยของญี่ปุ่นให้ฟัง คนนี้เขากำลังจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สามครับ ชินโซ อาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เจ้าของฉายาเหยี่ยวปีกขวาวัย หกสิบ ปีคนนี้ เกิดและเติบโตมาในครอบครัวนักการเมืองที่มั่งคั่งและมีอิทธิพล พ่อของชินโซ อาเบะ คือนายชินทาโร่ อาเบะ เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น แม่ของชินโซ อาเบะ ชื่อนางโยโกะ คิชิ เป็นลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น โนบุสุเกะ คิชิ จึงถือได้ว่าชินโซ อาเบะนั้นเป็นทายาทตระกูลนักการเมืองระดับสูงของญี่ปุ่น ทั้งทางฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ และยังเป็นบุคคลที่มีสายสัมพันธ์แข็งแกร่งทางด้านธุรกิจ เนื่องจากภรรยาของเขา นางอาคิเอะ อาเบะ ก็เป็นลูกสาวประธานบริษัทผลิตลูกกวาดชื่อดังของญี่ปุ่น ที่ออกมาช่วยเขาหาเสียงและเรียกคะแนนได้อย่างมากมาย ชินโซ อาเบะจบปริญญาตรีทางรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเซเคอิกรุงโตเกียว จากนั้นก็ไปศึกษาต่อด้านนโยบายสาธารณะที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา ชินโซ อาเบะเริ่มทำงานครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บริษัทผลิตเหล็กชื่อโกเบสตีล หลังจากนั้นอีก สาม ปี เขาก็เข้าสู่วงการเมือง ด้วยการเป็นผู้ติดตามพ่อของเขา ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชินโซ อาเบะก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสส ที่จังหวัดบ้านเกิดคือจังหวัดยามากุจินั่นเอง และได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้งทุกระดับของจังหวัดยามากุจิ ผลงานอันโด่งดังของชินโซ อาเบะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาของรัฐบาลญี่ปุ่น ติดตามนายกรัฐมนตรีโคอิซุมิไปพบกับประธานาธิบดีคิมจองอิลที่กรุงเปียงยางเกาหลีเหนือ เพื่อเจรจาและร่วมกดดันให้ทางการเกาหลีเหนือยอมปล่อยตัวชาวญี่ปุ่น ห้า คนที่ถูกสายลับชาวเกาหลีเหนือจับไป ให้เดินทางกลับมาเยี่ยมญาติที่ญี่ปุ่นในช่วงสั้นๆ แต่สุดท้ายอาเบะก็จัดการให้ชาวญี่ปุ่นทั้ง ห้า คนไม่ต้องเดินทางกลับไปที่เกาหลีเหนืออีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชมเป็นอย่างมาก อาเบะทำงานใกล้ชิดจนเรียกได้ว่าเขาเป็นมือขวาของอดีตนายกรัฐมนตรีโคอิซุมิ จนกระทั่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เขาก็ได้รับตำแหน่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสำคัญเป็นอันดับสองของรัฐบาล ในคณะรัฐมนตรีชุดที่ห้าของอดีตนายกรัฐมนตรีโคอิซุมิยังไม่จบนะครับ ประวัติของชินโซ อาเบะ คนที่มีสายเลือดการเมืองเข้มข้นจริงๆ พรุ่งนี้มาฟังกันต่อ สวัสดีครับ